เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมเอก NRK Channel แล้วก็มีน้องและพี่ชายสองสองคนครับมาร่วมเล่นในวันนี้ ก็เป็นคลิปแรกก็ฝากเป็นกำลังใจให้คลิปของผมด้วยนะครับ ก็ผมเอง NRK Channel แล้วก็น้องตานะฮะแล้วก็พี่วินนี่นะครับ พี่วินนี่เขาไม่ประสงค์ออกออกกล้องนะฮะก็หวังว่าจะไม่ว่ากันนะครับโอเคคุณทำอะไรคุณนะ
ทำความดีของต้าไง
อ๋อไอ้ก็มาที่จริงอ่ะ ผมอัดอัดไปแล้วรอบหนึ่งนะ อันนี้ขอเกริ่นไปรอบหนึ่งเคยอัดไปแล้วไฟล์เสียอัดใหม่นะ ก็เล่นตามเมื่อกี้จบจบ ก็ถ้าคลิปนี้ดูแบบ อ่ายังไงล่ะ ผมจะพูดยังไงดีก็ไม่ได้อัดคลิปแล้วเนาะเกี่ยวกับเกมอะไรอย่างเงี้ยผมมักอัดแต่ในในช่อง
สิบห้า
ช่องช่องเกมอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้อ่านแบบนี้
สิบห้า
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะโอเคสองสามสี่ห้าก็คงจะดีนะ
ว่าพี่เบนนี่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
หก เจ็ด
พี่เบนนี่มาเปย์ถึง
แปด เก้า
เตียง
สิบ
นะ
ว้าวสิบเอ็ด
ไม่ขนาดนั้น
สองสอง
ขนาด
โอเค ครบนะฮะ
ให้ไหนที่มีตำหนิให้ตีความไปได้ว่าพี่ตาลได้ทำร้ายไป
อย่าลืมนะ มันไม่ใช่ไพ่ร้อย แต่มันเป็นไพ่เก้าสิบบาท
โอ้ไพ่เก้าสิบบาทถ้าไพ่ร้อยจะดีอยู่นี้
มันจะหนากว่านี้
โอเค
หนึ่งหนากว่าแล้วเป็นไพ่
อ่า เราจะเริ่มเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าจะเริ่มจากตาเมื่อกี้เลย ผมก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เริ่มจากการ ไอ้เริ่มจากตะ
อ่าเริ่มจากผมก่อนเลยเนาะ ก็เปิด
เริ่มจากเจ้าของช้อน
สองนะฮะ เริ่มจากตัวเลขเล็ก ๆ ก่อนครับ ต่อไปก็เป็นน้ำตาลนะฮะ บอกเลยว่าเกมนี้ผมไม่ยอมแพ้ เมื่อกี้เนี่ยแพ้แบบราบคาบ แพ้แบบหมดเปลือกเลย อ๋อ ขอบคุณครับ ยังมีอยู่ฮะยังมีอยู่ แต่ว่าไพ่เดี๋ยวผมบอกเลย เหมือนตามเมื่อกี้เป๊ะผมบอกเลย แต่ยังดีที่มันยังมีไพ่ตายฮะ
ใช่พี่ตาก็เล่นอีกไงย้อน
ก็ตาเลยหญิง
เฮ้
สงสัยแล้วว่าทำไมพี่ไม่ลงสักที
ย โอเคนะฮะ เรามาเปลี่ยนกันบ้างครับ
สี
ฟ้า ผมบอกเลยว่าเหมือนตาเมื่อกี้เปี๊ยบเลยฮะไพ่
อืมไพ่มีตำหนิแล้วหนึ่งใบ
นะ โอเค ทีนี้ก็ M J นะฮะตาต่อไปคือของคุณ M M J นะฮะหยอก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 ปกติก็พูดกันอย่างนี้นะฮะปกติก็เกกันบ่อยอ๋อหยอกหยอก อืม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ บวกสี่ไม่เป็นไรครับ บวกไปอีกครับ <laughs> เมื่อกี้เท่าไหร่นะห้าเจ็ดไปเจ็ดแล้ว ฮะ
ก็ถูกแล้วบวกสอง
อันนี้มันบวกซ้ำกันเลยนะ
อืม
อ้าวโอเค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  อ่ากติกาอันนี้ผมก็ไม่รู้กันว่าเพิ่งมาเล่นนะฮะ โอเค บอกเลยว่าเกมนี้เป็นการเกมที่แบบทลายมิตรภาพมากเลย ไอ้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 คือทำอะไรนะไอ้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 อะไรนะฮะ
อืม
ห้าแล้วหก
ห้าหกได้ไง ก็ก็ต้องเลขเดียวกันถึงจะลงได้
หก อ๋อต้องเป็นเลขเดียวกัน โอเคพอดีผมใหญ่เกินไปอะผมขอโทษทีหมายหมายหมายถึงว่าความคิดอันเป็นเลิศมันมันใหญ่นะมันอย่าไปคิดมากเออ
เออ
อย่าไปโกงอย่าไปขี้อ่ะ
อ่ะ
อย่าสนใจอย่าซีเรียส
มีหนึ่งก็ต้องมีสอง
มีหนึ่งและมีสองเอาเมื่อกี้ทำไมผมลงไม่ได้อะ
สีสีสีแดงเหมือนกันนี่แต่คนละเลขก็ลงได้
ฮะ
โอ้
เอ้ยเอามันเป็นอะไรนะ
เออ
ใบให้ใบให้
เออ
เอาใบ
เอาใบให้
เออไอเออไอไอที่อยู่บนมือนั่นมันเป็นไพ่จิ๊บจิ๊บไอที่อยู่
หวย
เปิด เปิด
หึ
บันทึกวิดีโอแล้ว
เอาละครับ มีการแบบ อ่าทำให้ภาพ <coughs> เอาใหม่
เอาอะไรวะ
พี่ตาเปิดแล้วตาลต้องตามสินะ
ในครั้งที่สองนะครับ เรา
ใช่ไหม
ได้ทำการเปลี่ยน อ่าไอ้นี้นิดนึงเพราะว่าผมอะไปทำยับมาก็เลยไอ้นี่นะฮะ
นี่คือประเด็นไม่ใช่ของคุณด้วย
ใช่ ฮะ เปิด โอเค
ไปได้บวกสี่หรือบวกสอง
อ๋อไม่เป็นไรเกรงใจอะครับ ถ้าโดนเยอะก็คงจะไม่ดี
บวกไปสี่ไอ้ยบวกไปสองเอ้า
โอ้ ผมไม่เป็นไรครับ
ตาล
ไม่เป็นไร
ไอ้ตาลลงบวกสองสีเขียว
ไปทั้งหมดเจ็ดอ่าย้อนกลับมา อ่ะไม่เป็นไรครับ ย้อนกลับไปก็ได้นะ โอเคครับ
อูโน
กูไม่ต้องเล่นแล้วแหละกูกูไม่ต้องเล่นแล้วกูไม่ต้องเล่นแล้ว
แบบมันจะไปเร็วนิดนึงนะฮะ ในรอบนี้ แต่ผมก็น่าจะมีแถไพ่นี้เดียวแล้ว
เอาซะ
โอ้โหอูโน่ไม่ได้อีกต่างหากนะ เราก็ทำเป็นต้องการจั่วนะฮะ ต่อไปเลยครับ ก็วางแล้วนะครับทุกคน
ร้าน
อัน
พี่ตาคือจะพา
อื มชูชิงชุงชีชุยยุงจุย
อูโน
จูจุงจีจุงจุยจุงจุยโอเคนะฮะตอนเนี้ยผมยังเหลืออยู่สามใบเหมือนเดิมนะฮะยัง
ทำไม
อูโน
ไม่สามารถที่จะนี่ได้
ตาลูโน่แล้ว
อูโนแสดงว่าน่าจะจบไปแล้วนะฮะ
จบไปแล้วหนึ่งคน
โอเค อูโนเรียบร้อยฮะ เราสองผมอาจจะได้เป็นที่สองก็ได้ โอ้ชนะครับเออ
อืม อย่างนี้อะไรมันมันจบเร็ว เพราะว่าไพ่มันน้อยไง
โอ้รอบ อ่าใช่มัน
หรือว่าตาจะยอมสละ
ดีนะฮะ เจ้าของช่องไม่ได้ลงขนาดนี้แต่ต้องขอโทษอ่าพี่วินนี่ด้วยเพราะว่า คลิปเนี่ยผมทำยับน่าจะเยอะเลยแหละนะฮะต้องขอไปด้วย
ต้องเหรอไม่หยุดสองเหรอ
อืมน่าจะหลุดซองด้วยเหรอ อืมบอกเลยคลิปคลิปนี้ตั้งใจทำมาก ถ้าใครที่ติดตามก็ฝากกันติดตามเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆก็จะกลับมาทำจริงจัง
คนกี่
แล้วก็จะมีเกรบ้างนะฮะ เกรในบางทีนะครับผมเพราะผมเป็นแบบเป็นคนใสๆนะฮะ
ใส่แบบใด
แบบใสยังแบบหนังนะฮะโอเค เรามาเริ่มในรอบที่สามกันเลยนะฮะ
เกมก็จะจบไวหน่อย
เดี๋ยวเรา พับ เอ้ยพับอะไรนะเออ เดี๋ยวเรามาสับก่อนนะฮะ อืม ประมาณนั้น อันนี้ไม่อันนี้ก็ตัด ตัดออกยาคนตัดอีกแล้ว โอเคครับ รอบที่สามราวสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะฮะ แต่ก็หวังครับ ว่าจะได้ที่หนึ่งโอเค วันนี้ต้องให้คนแจกไพ่แบบตั้งสมาธินิดนึงนะฮะ ซึ่งไพ่ก็จะมีน้อยๆหน่อยนะฮะ ไม่ถึงสิบห้าใบ
คนละหกใบ
โอเค ดีหน่อยนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมเปิดก่อนเลยนะฮะปึ๊บ
ไม่ได้
โอเค อีกไพ่หนึ่งนี่เรียบร้อยฮะ นี้ตุ๊กตาผมเริ่มใช่ไหม
ตาตาล
โอเคโอ้โหโอ้โห
รักธรรมศาสตร์กันจังเลยรักท้องฟ้ากันจัง
ช่วงนี้แบบท้องฟ้าดูดูสดใสดีฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง
อืมก็คิดว่าจะไม่ลงซะแล้วนะฮะ อืม ถ้ามันมันต่อกันไม่ได้นะก็ ลงไปเรื่อยๆครับ